มาแกะดูตู้ลำโพง BOSE นะครับ201 เพื่อการศึกษานะครับว่าทำไมเสียงมันถึงดีจังนะฮะรุ่นนี้นะครับ BOSE 201 Series 2 Made in USA เป็นงานอเมริกานะครับนี่ฮะตู้รูปทรงต่างๆเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้ากากนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับปิดนะปิดอย่างนี้นะครับ รอบด้านเลยนะเวลาเราปิดเสร็จปุ๊บนะครับ หน้ากากเขาก็จะหุ้มรอบด้านแบบนี้เลยนะครับหุ้มนะครับ แล้วก็จะมีหน้ากากปิดหน้าอีกอันหนึ่งนะครับนะฮะอย่างนี้นะครับนะ เราแกะออกมาก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ จะเห็นภายในนะครับ ก็จะมีดอกเบสนะครับ มีดอกแหลมอยู่แบบนี้นะครับเขาออกแบบมาให้วางแบบนี้เลยนะนี่คือด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ท่อเบสจะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับนี่ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับเขาก็จะวาง ตำแหน่งต่างๆนะนี่ผมขันน็อตออกมาให้ดูนะฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับว่า ให้ดูนะครับว่าภายในเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ป้ายเขาจะหลุดไปข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ป้ายจะหลุดหายไปแต่ข้างนี้ป้ายยังอยู่แบบนี้เสียงแหลมของเดิมแท้ๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ3นิ้วนะฮะเสียงแหลมขนาด3นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ นี่นะนี่ฮะตูดลำโพงเสียงแหลมจะเป็นแบบนี้นะครับของแท้ๆนะครับ การเข้าสายเขาก็จะพันตีเกลียวเอานะครับ เขาจะไม่บักกรีหรือเสียบนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัว ดอกนะครับจะเป็นแบบนี้ ตัวน็อตนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับน็อตแท้นะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะน็อตของแท้นะครับ จะเป็นเกลียวแบบนี้เลยนะฮะนี่คือน็อต BOSE แท้ๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แกะออกมานะครับ ตัวดอกนะครับกรวยกระดาษนะครับ ขอบผ้าอาบน้ำยานะครับ สภาพแจ๋วมากนะสภาพของเขานะฮะเนี่ยกระดาษก็จะหนาๆหน่อยนะครับ ตรงกลางก็จะ เป็นซาลาเปาปิดเอาไว้นะครับ มองเห็นข้างในนะครับ มองเห็นโครงสร้างของไว้ด้านในด้วยนะครับนี่ฮะของแท้และเดิมจะเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะมีตัว แผ่นยางรองกัน สุญญากาศนะฮะกันอากาศ ดันออกข้างหน้านะแล้วก็รองแล้วไม่ให้ลำโพงกับตัวไม้มันกระแทกกันโดนกันนะครับ ตัวนี้นะฮะให้มันมาชิดกันนะครับ เวลากระพือเสียงก็จะไม่มีเสียงกวนนะครับ การเข้าสายสัญญาณต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่เขาจะพันเลยนะครับ BOSE แท้ๆเนี่ย ดอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีคำว่า BOSE นะครับ หรือเป็นกระดาษขาวๆแปะที่เขาลงขายกันแบบของเทียมของปลอมนะไม่ใช่นะ ของแท้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะไม่มีการตี คำว่ากระดาษ BOSE ขาวๆมาแปะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่คือของแท้โรงงานนะครับ และตัว ดอกนะฮะก็จะมี part แปะไว้อย่างนี้นะพิมพ์มาไว้นะครับนี่นะครับ นี่คือของแท้และเดิมๆของเขา ภายในตู้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมี หลอดแก้วนะครับ1หลอดอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตัว คอนเดนเซอร์นะครับกรองเสียงแหลมตัว C นะครับ capacitor แล้วก็จะมี resistor นะครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะครับนี่นะฮะของแท้จะเป็นแบบนี้ท่อระบายอากาศเบรกจะเป็นแบบนี้เห็นไหมข้างในก็ยังมีบาร์โค้ดอยู่นะครับ นี่คือของแท้และเดิมๆนะครับ จะมี ใยสังเคราะห์ใส่เข้าไปด้วยนะครับ นี่ผมถอดออกมาเพื่อสะดวกกับการดูนะครับนะของแท้ก็จะใส่ไว้นะครับเนี่ยฮะเขาจะใส่ไว้แต่ผมถอดออกมาให้ดูนะครับ ว่าภายในเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะให้ดูเลยนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ ดอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงต่างๆ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะให้ดูเลยนะครับ ของแท้และเดิมนะครับ มองดูก็รู้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับนี่ฮะ BOSE 201 ซีรีส์2นะครับ Made in USA ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ